สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า กันต่อครับ สรุปผลการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมา แล้วก็รายละเอียดต่างๆครับ คู่ระหว่างอาร์เจนตินาเจอกับเซอร์เบีย อาร์เจนตินาเอาชนะเซอร์เบียไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สิบเก้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า คู่ต่อมาจีนเอาชนะโดมินิกันไป สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด คู่ต่อมาอิตาลีเอาชนะโปแลนด์ไปได้ สามต่อสอง เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบห้าต่อสี่ คู่ต่อมาแคนาดาแพ้เวียดนามไป หนึ่งต่อสาม เซตสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ห้าต่อยี่สิบห้า ฟังไม่ผิดนะครับ ห้าต่อยี่สิบห้า คู่ต่อมา ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาเอาชนะเม็กซิโกไป สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คู่ต่อมาตุรกีเอาชนะอียิปต์ไป สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ คู่ต่อมาเกาหลีใต้พลิกเอาชนะโครเอเชียไปได้ สามต่อสอง เซตสกอร์ สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แล้วก็ สิบห้าต่อสิบเอ็ด คู่ต่อมาแอลจีเรียแพ้เช็กไป ศูนย์ต่อสาม เซตสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบสี่ต่อยี่สิบห้า คู่ต่อมาญี่ปุ่นเอาชนะตูนิเซียไป สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คู่ต่อมา อินโดนีเซียแพ้เปอร์โตริโกไป สองต่อสาม เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบห้าต่อสิบเจ็ด ถือว่าสูสีกันมากๆครับคู่นี้ แล้วก็คู่ต่อมาชิลีพลิกเอาชนะบัลแกเรียไปได้ สามต่อสอง เซตสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ แล้วก็ สิบห้าต่อสิบ แล้วก็คู่สุดท้ายครับบราซิลเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ถือว่าชนะค่อนข้างขาดเลยนะครับสำหรับไทยแพ้บราซิลไปโดยที่ทางด้านบราซิลเอาชนะไทยไปได้แบบถือว่าขาดนะสำหรับการแข่งขันแมตช์ที่ผ่านมา แต่ว่ารายละเอียดนะครับเราก็เห็นจุดอ่อนของทีมชาติไทย แล้วก็ถ้าเราสามารถปรับแก้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดีขึ้นแน่นอนครับทีนี้โปรแกรมการแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับสำหรับวันที่ สิบ นี้หยุดนะ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับคู่เวลา สิบนาฬิกาเป็นคู่ระหว่างอาร์เจนตินาเจอกับเวียดนาม อีกคู่หนึ่งเป็นจีนเจอกับเม็กซิโก แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเป็นทางด้าน อิตาลีเจอกับอียิปต์ ต่อมาแข่งขันกันเวลา สิบสามนาฬิกามี สาม คู่ครับ คู่แรกจะเป็นเปอร์โตริโกเจอกับแคนาดา คู่ต่อมา ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาเจอกับโครเอเชีย แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเป็นตุรกีเจอกับเช็กเกีย ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาแข่งขันกันสามคู่เช่นเดียวกันครับ คู่แรกเป็นโดมินิกันเจอกับเกาหลีใต้คู่ต่อมาโปแลนด์เจอกับแอลจีเรียแล้วก็อีกคู่หนึ่งคือทีมชาติไทยเจอกับชิลีครับอ่ะทีนี้ครับน้องๆ ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยของเราเจอกับชิลีแมตช์นี้สำคัญมากๆต้องเอาชนะชิลีให้ได้เพื่อความอุ่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมมาเอาใจช่วยน้องๆ ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยกันนะครับแอดมินเชื่อว่าสามารถสู้ชิลีได้แต่ทั้งนี้ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับการแข่งขันอีกสามคู่เวลา สิบเก้านาฬิกาก็จะมีเจ้าภาพอินโดนีเซียเจอกับเซอร์เบียแล้วก็จะมีบราซิลเจอกับตูนิเซียแล้วก็จะมีญี่ปุ่นเจอกับบัลแกเรียครับนี่คือโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดทีนี้ในเรื่องราวของช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับช่องหลักก็จะเป็น วี บี ที วี นะครับถ้าสื่อไทยก็จะเป็นทางด้าน สื่อของ Truevision นะครับทีนี้ถ้าแอดมินสามารถหาลิงก์รับชมสดได้ในลักษณะที่ไปดูฟรีเนี่ยแอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะทีนี้ สำหรับตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับชี้ชัดได้ว่าทีมไหนนะครับที่สามารถเข้าสู่ในรอบ สิบหก ทีมแล้วนะครับซึ่งสาย เอ ครับ มีอาร์เจนตินาแข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีเก้าแต้มเวียดนาม มาอันดับสองครับแข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีเก้าแต้มเวียดนามกับอาร์เจนตินาเนี่ยแอดมินยืนเลยนะครับว่าสามารถเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมได้แล้วครับแต่ว่าจะเข้าในลักษณะที่เป็นแชมป์กลุ่มหรือรองแชมป์กลุ่มแค่นั้นเองนะ ส่วนอินโดนีเซียเจ้าภาพมาอันดับสามเซอร์เบียมาอันดับที่สี่ครับแข่งหนึ่งแข่งชนะ ชาติละหนึ่งแมตช์นะครับอินโดนีเซียมีสี่แต้มเซอร์เบียมีสามแต้มปอร์โตริโกเช่นเดียวกันครับแข่งชนะหนึ่งแมตช์นะแต่ว่าได้สองแต้มเนื่องจากว่าเอาชนะอินโดนีเซียสามต่อสองเซตนั่นเองส่วนแคนาดานะครับยังไม่มีแมตช์ชนะแคนาดาคิดว่าน่าจะตกรอบแล้วนะอันนี้คือสาย เอ ครับส่วนสาย บี ครับ ยู เอส สหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยนะครับแอดมินยืนเหมือนกันว่า จะเข้ารอบแน่นอนในรอบสิบหกทีมนะครับเนื่องจากว่าแข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีชนะเก้าแต้มนะครับส่วนโครเอเชียโดมินิกันแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยนะครับชนะชนะหนึ่งแมตช์นะฮะ สี่ สาม สองคะแนนแล้วก็เม็กซิโกนะครับไม่มีแมตช์ชนะเลยเม็กซิโกเนี่ยโอกาสตกรอบค่อนข้างเป็นไปได้แล้วครับส่วนทางด้านโครเอเชียโดมินิกันแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยจะต้องแย่งสองที่นั่งเข้าสู่รอบสิบหกทีมอาจจะต้องมีทีมหนึ่งตกรอบมาดูกันต่อนะครับส่วนสาย ซี ครับ มีอิตาลีครับแข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีแปดแต้มโปแลนด์แข่งสามชนะสองมีเจ็ดแต้มตุรกีแข่งสามชนะสองมีหกแต้มเช็กเกียแข่งสามชนะสองมีหกแต้มครับซึ่งแอดมินก็มองว่าอิตาลีเนี่ยนะครับเข้ารอบชัวร์แล้วส่วนทางด้านโปแลนด์ตุรกีแล้วก็เช็กเกียมีโอกาสสูงที่จะเข้ารอบไปเลยนะครับทั้งนี้นะครับอียิปต์กับแอลจีเรียเนี่ยแข่งสามแมตช์แพ้ทั้งสามแมตช์น่าจะตกรอบสูงมากๆเลยครับ แล้วก็มาที่สาย ดีครับสาย ดีเนี่ยนะครับมีบราซิลกับญี่ปุ่นครับแข่งสามแมตช์ชนะทั้งสามแมตช์มีชนะเก้าแต้มแอดมินก็ยืนยันเหมือนกันครับว่าเข้ารอบนะฮะสำหรับสองทีมนี้ส่วนอันดับสามเป็นบัลแกเรียอันดับที่สี่เป็น ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยนะฮะซึ่งบัลแกเรียมีสี่แต้มทีมชาติไทยมีสามแต้มส่วนอันดับห้าเป็นชิลีมีสองแต้มครับซึ่งชิลีเนี่ยนะครับเฉือนเอาชนะบัลแกเรียไปสามต่อสองเซตนะครับส่วนตูนิเซียนะครับแข่งสามแมตช์แพ้ทั้งสามแมตช์น่าจะตกรอบนะส่วนบัลแกเรียไทยแล้วก็ชิลีมาดูกันครับว่า ทีมไหนจะเข้าสู่ในรอบสิบหกทีมซึ่งแย่งกันสองที่นั่งนะครับมีสามทีมก็มาดูกันต่อ ฉะนั้นนะครับไทยเราก็จะต้องชนะชิลีให้ได้แมตช์การแข่งขันวันที่สิบเอ็ดมาชมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับน้องๆกันครับ ส่วนการแข่งขันแอดมินครับให้ดู อินโดนีเซียกับโปรโตริโกนะก็ถือว่าเก็บ แต้มได้หนึ่งแต้มถึงจะไม่ชนะก็ตามก็ แพ้โปรโตริโกไปสองต่อสามเซตนะครับเล่นกันถึงห้าเซตก็ถือว่าอินโดนีเซียเจ้าภาพเนี่ยก็พยายามเต็มที่ในการแข่งขันในครั้งนี้ ส่วนเกาหลีใต้ครับสามารถพลิกเอาชนะโครเอเชียไปได้สามต่อสองเซตถือว่าเกาหลีใต้ค่อนข้าง work เลยนะครับสำหรับทีมนี้นะ ก็เกาหลีใต้เองนะครับถ้าเราดูสถิติคะแนนเนี่ยใช้เกมเสิร์ฟในการสู้กับโครเอเชียสามารถเอาชนะได้เซิร์ฟ ace ไปถึงสิบหกนะครับโครเอเชียเซิร์ฟ ace เป็นสองเท่านั้นเองครับโครเอเชียมีปัญหาในการเปิดเกมรุกแล้วก็ บอลค่อนข้าง error นะครับเจอเกาหลีใต้เสิร์ฟหนักเข้าไปนะส่วนเกมบล็อกโครเอเชียยังทำได้ดีครับทำได้สิบสี่ส่วนเกาหลีใต้เจ็ดนะครับตาม โซนของยุโรปนะส่วนในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ error ก็ไม่ต่างกันมากแล้วก็การขุดบอลเกาหลีใต้ทำได้ดีกว่านะครับตามวอลเลย์บอลโซนเอเชียนะอันนี้เป็นรายละเอียดการแข่งขันของเกาหลีใต้กับโครเอเชียขอชื่นชมเกาหลีใต้มาดูกันว่าเกาหลีใต้จะผ่านเข้าสู่ในรอบสิบหกทีมหรือไม่ครับ ทีนี้มาดูเวียดนามกันหน่อยครับสามารถเอาชนะแคนาดาไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับถือว่าชนะค่อนข้างขาดเลยทีเดียวโดยเฉพาะเซตที่สี่นะครับโอ้โหชนะไปยี่สิบห้าต่อห้าห่างกันยี่สิบแต้มนะเวียดนามนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับดังที่ฮง top score ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับในเรื่องของเกมรุกเนี่ยนะครับ เวียดนามทำไปถึงห้าสิบสามแคนาดาห้าสิบไม่ต่างกันมากแต่ว่าแคนาดาครับมาดูเปอร์เซ็นต์ error แคนาดา error ให้กับเวียดนามถึงยี่สิบเจ็ดนะครับซึ่งเวียดนาม error แค่ห้าเท่านั้นส่วนในเรื่องของการขุดบอลเนี่ยนะครับเป็นเวียดนามทำได้ดีกว่าคือมันฟ้องอะไรหลายๆอย่างครับก็คือเรื่องของเสถียรภาพของระบบทีมแคนาดาไม่ค่อยดีครับ ซึ่งการสื่อสารสำหรับตัวผู้เล่นเองก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทำให้เวียดนามนะครับสามารถเปิดเกมรุกแล้วก็ในส่วนของเวียดนามเองนะครับมีเกมรุกที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เกมรับที่เหนียวแน่น อีกอย่างหนึ่งคือเกมเสิร์ฟเวียดนามค่อนข้างดีทำให้ทางด้านแคนาดานะครับก็เล่นผิดพลาดไปเป็นเหตุให้เวียดนามเอาชนะไปเวียดนามก็ขอ สู้ฮกเหมือนกันนะสำหรับแอดมินเนี่ยคือชนะสามแมตช์ติดๆแล้วนะครับแล้วก็เป็นทีมของโซนเอเชียแล้วก็เป็นทีมอาเซียนที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งนะครับซึ่งได้โอกาสในการเล่นระดับ โลกในครั้งนี้นั่นเองอ่ะนี่คือรายละเอียดของเวียดนามนะครับทีนี้เรามาดูที่ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรารุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด เจอกับบราซิลครับ ซึ่งเราแพ้บราซิลไป ศูนย์ต่อสาม เซตนะครับ สกอร์นี่ก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ถือว่าเป็นสกอร์แต่ละเซตค่อนข้างน้อยนะฮะถ้าเราเปิดสถิติคะแนนหลังจบการแข่งขันนะครับ จะเห็นชัดเจนในเรื่องของเกมรุกไม่ได้ต่างกันมากครับบราซิลนะครับได้ สามสิบห้า ไทยเราได้ สามสิบเอ็ด ห่างกันแค่ สี่ เองนะครับ แต่ว่าเราเจอหนักสุดคือในเรื่องของเกมบล็อกครับ บราซิลจับบล็อกเราได้ สิบเก้า แต้มเลยนะฮะ ในขณะที่เราจับบล็อกบราซิลได้แค่ สอง แต้มเท่านั้นนะ คือเราแพ้ตรงนี้เต็มที่เลยนะฮะ ถ้าเราโฟกัสตรงนี้ครับ คือชัดเจนเลย แล้วก็ในเรื่องของเกมเสิร์ฟบราซิลนะครับทำได้ดีกว่าไทยพอสมควรเลย เสิร์ฟหนักเสิร์ฟดีครับ บราซิลเสิร์ฟเอสไป ห้า ส่วนไทยเราไม่มีเสิร์ฟเอสเลยนะครับ อันนี้เราต้องไปฝึกการเสิร์ฟเพิ่มเติมเท่าที่แอดมินดูนะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ error เราค่อนข้างเสียเยอะเหมือนกันครับ เปอร์เซ็นต์ error เรา error ไปให้กับบราซิลถึง สิบหก นะครับ ในขณะที่บราซิล error ให้เราแค่ หก เท่านั้นนะ ในเรื่องของเกมขุดบอลนะครับ พอๆกัน หกสิบสอง แล้วก็ หกสิบสาม คือชัดเจนครับว่าน้องๆ ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยของเราเนี่ยระบบทีมค่อนข้างมีปัญหาเท่าที่แอดมินดู แล้วก็การรับบอลแรกก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันครับ อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการเปิดเกมรุกครับ เราเปิดเกมรุกในลักษณะที่เป็น สาม เมตรกับหัวเสาเยอะเกินไป จนเราลืมในเรื่องของบอลเร็วครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูคะแนนรายบุคคลบอลเร็วนะครับ มีโอกาสตีน้อยแต่ทำได้เยอะที่สุดครับอ่ะเรามาดูกันวลิศลาน้องเฟิร์นครับ หัวเสาทำไป สิบเอ็ด แต้มณัฐลิกาวสารบอลเร็ว สี่ แต้ม ภัทรวดีคำนวณ สี่ แต้มครับ สุภาวดี สี่ แต้ม แล้วก็ประพัชยาบีหลัง สาม แต้ม กาญจนาหัวเสา สาม แต้มนะครับ ขวัญพัฒน์สอง แต้ม แล้วก็ทิพย์สุดาบอลเร็วอีก สอง แต้มครับ ทีนี้เรามาดูเปอร์เซ็นต์ ใน skill ที่เป็น attacker หรือว่าเป็นเกมรุกนะครับ ซึ่งเราเห็นชัดเจนครับ เกมรุกเนี่ยคะแนนได้มาจากทางด้านน้องเฟิร์นเนี่ยนะครับ สิบ แต้ม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สองจุดเจ็ดแปด คือได้โอกาส สามสิบ หก ครั้งทำไป สิบ คะแนน error เก้า นะครับ ส่วน คนที่มาอันดับ สอง คือน้องภัทรวดีคำนวณนะครับ เป็นบอลเร็วนะฮะ อันนี้คนนี้นี่ถือว่าเราต้องจับตานะครับ เป็นตัวสำรองด้วย คือได้โอกาส ห้า ครั้งครับทำไป สี่ แต้มนะ ไม่มี error ด้วยนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนนะว่าเมื่อไหร่เราตัดสินใจเล่นบอลเร็วนะครับ คือน้องๆทำค่อนข้างเล่นได้ดีฮะสำหรับบอลเร็ว แล้วก็ทำให้บราซิลจับบล็อกแบบไม่ทันเราด้วย และอีกอย่างหนึ่งครับ สำหรับบอลเร็วของเราค่อนข้างที่จะตีแม่นยำด้วย โดยเฉพาะน้องภัทรวดีแมตช์นี้ต้องชมน้องครับสำเร็จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องให้โอกาสน้องลงให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนคนอื่นๆนะครับ คะแนนก็ ไม่ได้ติดลบนะครับสำหรับบอลเร็ว จะไปติดลบที่หัวเสาแล้วก็บีหลังเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเราเน้นตรงนั้นทางด้านบราซิลจับบล็อกเราได้สบายๆเลยนะครับคือเราปรับแก้เกมอาจจะไม่ทันบราซิลด้วยส่วนหนึ่งซึ่งบอลเร็วเราก็ใช้ไปน้อยทำให้เราขาดโอกาสในการเปิดเกมรุกที่ดีแล้วก็หลากหลายก็แพ้ไปในที่สุดอันนี้คือสถิติคะแนนยืนยันได้ว่าเราขาดบอลเร็วไปสำหรับการเล่นกับบราซิลถ้าเกิดว่าเรามีบอลเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็น้องภัทรวดีคำนวณมีโอกาสได้ลงมากยิ่งขึ้นเนี่ยแอดมินเชื่อว่า สถิติคะแนนจะดีกว่านี้นะครับอ่ะ สำหรับ skill คะแนนในแต่ละ skill เป็นบุคคลนะครับระดับ ยู ยี่สิบเอ็ด ของโลกนะครับดังนี้ครับ skill แรกก็คือ best scorer ครับผู้ที่ทำแต้มได้สูงสุดคุณผู้ชมเชื่อไหมพลังข้าวหลามดังทิฮงครับน้องที่มีบุคลิกค่อนข้างเหมือนผู้ชายนั่นแหละนะครับ ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามครับทำไปได้เยอะที่สุดตอนนี้ครับหกสิบสองแต้มนะจากเกมรุกเนี่ยสี่สิบเก้าแต้มครับดังที่ฮงถือว่าเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างทรง ประสิทธิภาพเลยนะครับคือตีบอลหนักมากนะครับก็บางคนบอกว่าแรงเหมือนผู้ชายเลยนะครับรูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งน้องคนนี้นี่ถือว่าเป็นเขี้ยวเล็บสำคัญเสริมความแข็งแกร่งให้กับ ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติเวียดนามเป็นอย่างมากครับก็ขอชื่นชมนะครับในลักษณะที่น้องเล่นค่อนข้างดีครับแล้วก็อีกคนนึงนะมาเป็นที่สองของ best scorer ก็คือน้องซานตินะครับของทีมอินโดนีเซียครับ ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติอินโดนีเซียน้องคนนี้ก็เล่นดีมากๆนะครับทำแต้มไปห้าสิบแปดรอง top ของดังที่ฮงนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆส่วนสาวไทยเราน้องเฟิร์นวริศราน่าจะอยู่ประมาณอันดับ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของ Best Attacker คือเกมรุกยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับเป็นน้องซานติของอินโดนีเซียครับทำไปห้าสิบสามแต้มจากเกมรุกโดยเฉพาะเลยนะครับส่วนดังที่ฮงทำไปสี่สิบเก้าแต้มติดอันดับที่สองของ top score โลกใน skill คะแนนบุคคลก็คือ Best Attacker นั่นเองครับ ต่อมาเป็น Best Setter ครับ Best Setter นี่ขอชื่นชมน้องเนยกนกพรแสงทองวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราที่เป็นมือเซตของ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับคือฟอร์มเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับคือเธอเป็นคนที่ค่อนข้างเซตดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่รุ่น ยู สิบเก้า ที่ผ่านมาแล้วนะครับน้องเนยกนกพรตอนนี้นะครับ เซตสำเร็จไปเก้าสิบสามครับเป็น top สามของโลกตอนนี้นะอ่าชัดเจนครับมือเซตเราก็ถือว่าทำศักยภาพได้ดีแต่ว่าตัวตีเราทำแต้มไม่ได้ตีไม่ตายอีกอย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่าในเรื่องของระบบทีมด้วยแต่มือเซตนะครับถือว่าเซตสำเร็จเนี่ยนะครับเป็นสถิติที่ฟ้องบอกแล้วว่ามือเซตเราไม่ได้มีปัญหานะครับถือว่าทำได้ดีแล้วนะ ต่อมาครับเป็นในส่วนของ Best Digger ก็คือเกมขุดบอลยอดเยี่ยมครับขอชื่นชมน้องกัญญารัตน์คำวงเป็นตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรของทีมชาติไทยรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ครับทำไปนะครับสามสิบแปดนะครับก็คือขุดบอลสำเร็จสามสิบแปดติดอันดับที่สี่ของโลกตอนนี้ครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับซึ่งตัวรับอิสระของเราก็พิสูจน์แล้วว่า เขาก็แข็งแกร่งแล้วก็รับบอลได้ดีเหมือนกันนะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับฟอร์มการเล่นอ่ะนี่คือ skill เฉพาะบุคคลครับแล้วก็อันดับที่หนึ่งตอนนี้ครับต้องชมน้องเฟิร์นวริศรานะครับซึ่งใน skill ของ best receiver คือแน่นอนว่าน้องเฟิร์นโดนเสิร์ฟจี้แต่ว่าน้องเฟิร์นก็มีสถิติการรับเสิร์ฟสำเร็จถึง ยี่สิบสี่ ครับทำได้ดีมากครับติดอันดับที่หนึ่งของโลกตอนนี้ร่วมกับอีกคนหนึ่งก็คืออินด้าของอินโดนีเซีย ยี่สิบสี่ ท่านเช่นเดียวกันนะครับอ่ะ ลองลงมาเป็นเกาหลีใต้ครับอันดับที่สองนะยี่สิบสองนะครับสำหรับรับเสิร์ฟสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการเปิดบอลแรกหรือว่าเกมรับเสิร์ฟน้องเฟิร์นวริศราถือว่าเป็นผู้เล่นที่เป็นหัวเสาเป็นตัวตีที่สามารถรับเสิร์ฟได้เป็นอย่างดีเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือ skill ส่วนบุคคลทั้งนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยครับในเรื่องของเกมแพ้ชนะมันก็เล่นเป็นทีมนะคุณผู้ชมแต่ว่า skill บุคคลเนี่ยจะฟ้องให้เห็นว่า คะแนนบุคคลแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้ก็มาติดตามชมเชียร์เอาใจช่วยให้กับน้องๆวอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยกันไปนะครับก็มาลุ้นกันว่าจะเข้าสู่ในรอบ สิบหก ทีมหรือไม่แข่งขันกันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเจอกับชิลีนะครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมมาเชียร์น้องๆกันขอให้ชนะชิลีให้ได้เพื่อที่จะมีโอกาสเข้าสู่ในรอบ สิบหก ทีมต่อไปครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ